วันนี้จะ มา ดูวิธีการ ซ่อมท่อที่เจาะรูนะครับ โดยการปะ ปะแบบนี้ครับ เริ่มแรกเราก็ ทำแผ่นปิดรูก่อนนะครับ โดย เอา ใบเลื่อยขูดให้เป็นองศาที่รูนะครับ ที่นี่ก็เป็น taper ที่รูที่แผ่นปิดเหมือนกันครับ เสร็จแล้วก็ใช้แผ่นนี้ ปิดทับไปอีกทีหนึ่ง ก่อนทากาวเรา เราใช้ใบเลื่อยขูดให้เป็นรอยก่อนนะครับ นี่เป็นรอยขรุขระ ใบเลื่อยขูด ขูดแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะให้น้ำยาเข้าไปในรอย รอยที่ขูดอ่ะเพื่อที่จะฝังแล้วก็ละลาย ท่อให้ติดกัน แล้วก็แปะลงไป แล้วก็ใช้เทป เทปพันสายไฟพันให้แน่น ยึดไว้สักครู่นะครับ แบบนี้ พอกาวเริ่มแห้งแบบนี้กาวแห้งแล้ว เราก็เอาเทปออกได้นะครับ จากนั้นเราก็แปะไป เรากดแล้วก็ถูนิดๆนะครับ เพื่อให้น้ำยามัน เข้าไปในร่องให้ทั่วครับ เสร็จแล้วก็ใช้เทป พันสายไฟ ยึดไว้ก่อนครับ ยึดไว้แบบนี้สักพักครับ รอจนมันแห้งแบบนี้แล้ว อันนี้แห้งแล้ว กาวด้านนอกแห้งแล้ว นี่นะครับ ติดเรียบร้อย รับรองไม่มีแตกรั่วนะครับ รับรองติดแน่นละลายติดกันครับ สวัสดีครับ